สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
แนะนำที่ดินแปลงสวยให้ท่านได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ แปลงนี้ค่ะเป็นที่ดินโฉนดค่ะเนื้อที่ขนาด สอง งาน เก้าสิบแปด ตารางวา ราคา แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ที่ดินอยู่ในชุมชนนะคะ มีไฟฟ้ามีประปาค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับการสร้างบ้านสวนเลยนะคะ บนพื้นที่ตอนนี้นะคะ เจ้าของเดิมก็ได้ปลูกต้นมะกรูดนะคะ มะกรูดค่ะทุกท่าน ไว้เต็มพื้นที่เลยทีเดียวค่ะ สองงาน เก้าสิบแปด ตารางวานะคะ เป็นสวนมะกรูดค่ะ ราคา แปดแสนห้าหมื่น บาท อยู่ในอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ สนใจนะคะ แปลงนี้อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ แปดสิบเจ็ด กิโลเมตร โดยประมาณนะคะ ติดต่อนัดชมหรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติม ท่านโทรคุยติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป เป็นช่องทางในการติดต่อผู้ขายค่ะ แอดมินใส่ข้อมูลพร้อมรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจ ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ